สวัสดีครับทุกคน Hello Hello guys Hello international fans
สวัสดีครับตา
สวัสดีครับ
Good evening สวัสดีครับ
อีกนิดเดียวจะกูไนแล้วครับ
ใช่ แต่เรายังไม่นอนกันหรอกคืนนี้อีกยาวไกล
ใช่ครับผม เรามี เพราะว่าคืนนี้เรามี
มี
มี Naughty เอา energy ไหนดี
พูดเลย เอา energy ปกติเนื้อ
โอเค
Naughty Babe อี
Naughty Babe อี
พีสี่
พี สี
นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาไลฟ์กันนะครับผมก่อนที่
่ อืม
ดื้อเฮียจะ on นะครับผมอีกครึ่งชั่วโมงนะครับสี่ทุ่มครึ่งนะฮะเราก็จะมีนัดกันนะครับผมที่ช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับวันนี้ก็จะมาคุย
ใช่แล้วครับ
เล่นกันก่อนนะฮะ ตามคอนเซปต์เดิมนะครับผมเราจะมาไลฟ์คุยกันทุก อี พีนะครับ
ใช่
ก็วันนี้ก็ อี พี สี่ แล้วนะครับผมเดินทางมาครึ่งเรื่องแล้วนะครับ ก็ ถ้าใครดูแล้วเป็นไงบ้างทุกคนชอบไหมคอมเมนต์กันหน่อย
ใช่
สาม อี พี ที่ผ่านมาเป็นไงคะ
สามสาม อี พี ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับรู้สึกไงบ้างคอมเมนต์มาคุยกันหน่อย
ใช่
I love you both so much thank you so much
Yeah. Hey from India hello
สวัสดีครับ Hello everyone
Hello
รอดูที่เฮียนะครับได้เดี๋ยวมาเรามาดูพร้อมกันนะครับวันนี้
ใช่ครับ คืนนี้เรายังมีนัดกันอีกยาวๆไปเลยทั้งคืนครับผม
ครับผม อี พี นี้มีน้ำตาไหมคะก็ต้องรอดูนะครับผมแต่ว่าก็เป็น
อื ม
อี พี ที่น่าจะมีหลากหลายอารมณ์
ใช่ครับ
ให้ให้ได้ติดตามนะครับผมสวัสดีติวเตอร์
ใช่สวคุณติวเตอร์เข้ามาสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเตอร์
สวัสดีติวเตอร์นะครับ สวัสดีทุกคน
ใช่
ชอบมากค่ะขอบคุณครับใครดูใครดูสาม อี พี ก่อนหน้านี้แล้วเป็นไงบ้างเรามาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผม่
ใช
วันนี้ อี พี สี่ แล้วครึ่งทางแล้วนะครับ
ประมูลสิสาม อี พี ที่ผ่านมา
Reaction video in Reaction video in อี พี four Yes sure
Yes
ดูกันกี่รอบ
ครับ
ใช่
วันนี้อดเจอพี่แม็กเลยไม่เป็นไรครั้งหน้าว่างก็มาเจอกันได้นะครับ
ประมูลสิ
Hello everyone รอดูอยู่นะคะขอบคุณครับ
อืม
ชอบมากขอบคุณครับ
ไหนมีใครดูดื้อเฮียไปกันกี่รอบแล้วบ้างครับ ลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ
อืม yeah
Yes It's an interesting series. Thank you.
yes
Yes.
Hello international fans
Yes. Please uh, share our series to e- everyone. Thank you.
yes
Love from China. Love you. ไอ้นี่
Hello
Hello ใช่ก็อย่างที่พี่แม็กบอกเลยว่า อี พี นี้คือทุกคนจะได้ทั้งยิ้มหัวเราะแล้วก็มีน้ำตาไปด้วย
ใช่ครับ อี พี นี้หลากหลายอารมณ์ครบรสเลยนะครับ
ใช่ฮะ
บอกเลยว่าเป็น อี พี ที่สนุกมากๆอีก อี พี หนึ่งเลยนะครับนี่คุณเตอร์บอกว่ารอดูครับขออีทหมูจุ่มแป๊บนึงโอ้ยอีทดึกมากหมูตูเตอร์
อืม อ่า เรื่องกินเรื่องไร
เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่
มาต้มแล้วมาแบ่งกันหน่อยสิ
อืม
ครับ สวัสดีทุกคน ตั้งตารอเลย ดีมาก
อืม
ตั้งตารอดูเลยนะครับวันนี้
ตั้งตา
กลมกล่อมเลย ใช่วันนี้กลมกล่อมเลย Love you too ทุบหลังเฮียไหม ไม่ทุบรอ
ทุบนี่ทุบทุบเลย
ไม่รอดูก่อนล่ะอาจจะไม่อยากทุบก็ได้
มีใครอยากให้ทุบเพิ่มไหมครับพิมพ์คำว่าทุบมาเดี๋ยวนะทุบให้เลยอยากเป็นหมาน้อง <laughs> แต่มีมีแต่คนอยากเป็นหมาน้องนะครับคนที่ดูด้วยเฮีย
ใช่
อืม
วันนี้มีจากที่รูปภาพอ่า spoil อี พี สี่ นะครับผมก็จะมีซีนต่อยมวยด้วยนะครับของอี้เหลียนนะ
อ่า ใช
ก็รอดูนะครับผมว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะ
่ ทีมแดงหรือทีมน้ำเงิน
บอกเลยว่าดูเดือดมากนะครับ
อืม
ต้องแบบดูเดือดมากฮะ
ใช่ก็
รอดูได้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
ดูเดือดทั้ง
มีทั้งแยบทั้งฮุก
โอ้โหมาหมดครับ
ใช่ครับ เข่าศอกมาหมด
โดนโดนไม่โดน
สุด
ใช่ โดนไม่โดนค่อยว่ากัน
ออกอาวุธไปก่อน
ๆแล้วบอกเลย
ใช่
อืม
ใช่ครับทางนี้อีทส้มตำปูม้า
ก็คือ ว้าว
ปลาร้าโหของโปรดเลยนะบอกเลย
แซ่บๆนะครับ
ครับ
มาน้องน่ารักขอบคุณครับอืมให้ก็ซีนมวยก็คือบอกเลยว่ารอรอเลยครับ
ใช่ มีหลายซีนมากๆใน อี พี นี้ที่ที่ที่
อยากให้ทุกคนรอ
ที่มีที่มีมีความหมายมากๆแล้วก็เป็น
อืมอืม
อี พี ที่ดูแล้วชอบจะต้องแบบคิดว่าน่าจะชอบกันนะครับ
อืม
อยากให้ทุกคนรอดูกันเลยนะครับผม
ใช่ครับ
ใครดูแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้กับพวกเราด้วย
ใช่
หรือว่ารู้สึกยังไงก็ใน แฮชแท็ก แฮชแท็ก นี้เลย แฮชแท็ก ในไลฟ์เรา เลย
Naughty Babe
Naughty Babe อี พี สี่ นะครับผม เราจะใช้ แฮชแท็ก นี้เลยนะครับผม อีพีนี้นะครับผม
ครับ
ก็ใครดูแล้วคิดเห็นมีคอมีคอมเมนต์ยังไง อยากจะพูดคุยกับพวกเราหรือว่าอยากจะแชร์อะไรนะครับผมก็พิมพ์แล้วก็ใส่ แฮชแท็ก นี้ได้เลยนะครับ
ใช่แล้ว
ขอบคุณครับทุกคน แล้วแล้วอะไร นี่ทัวร์แล้วแล้วสวัสดีจ้าแอดมิน
อ่าสวัสดีครับแอดมินครับ
Can I have spoiler for next อี พี Cannot spoil but have a lot of emotion.
Yes
It's an emotional uh, episode
ใช่
and you cannot miss it. It's very good for sure.
Yes
ครับ
ก็มีซีนที่เฮียอี้ระเบิดอารมณ์ด้วยอยากให้ทุกคนรอดู
ครับ เราดูว่าจะเป็นยังไงนะ
ครับ ได้
ใช่
เพราะว่าเห็นทุกคนพูดกันเยอะแบบตั้งแต่เห็นในแบบเหมือนตัวอย่างตอนต่อไปแล้วว่ารอดูซีนนี้รอเลย
ครับ แต่ว่าต้องรอดูทุกซีนนะ เพราะทุกซีนแบบสนุกทุกซีนบอกเลยครับ
ใช่ครับแล้วแล้วก็ อี พี เนี้ยจะเป็น อี พี ที่ทำให้ทุกคนได้เข้าใจถึงแบบเนื้อเรื่องเรื่องราวต่างๆมากขึ้นด้วยแล้วก็ทั้งในเรื่องปมต่างๆอีกอืม
จะมีการเฉลยปมต่างๆ แล้วก็ผูกปม แล้วก็มีปมใหม่เข้ามาด้วยบอกเลยว่า
ใช่
ปวดหัวอ่ะคลายความปวดหัวไปได้เรื่องนึงก็มีเรื่องใหม่เข้ามาให้ปวดหัวนะครับ ต้องรอดูนะ รอติดตามได้ ห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วก็สนุกแน่นอน อี พี นี้
อืมเข้มข้นมากๆครับ
จริง ใช่ครับ พี่แม่น้องนัทกินข้าวหรือยังกินแล้วครับเรียบร้อยทุกคนกินข้าวหรือยังดึกแล้วนะ
อืม กินแล้วครับ ใช่ทุกคนมาหม่ำเติมพลังก่อนดูดื้อเฮียยังครับ
ใช่ครับคืนนี้เราจะอยู่กันไปยาวๆเลยนะครับผม
ใช่ใครดื้อจับลงบ่อเงาจันร้อยเปอร์เซ็นต์
ย้ายโลกเลยทีเดียวครับ
ใช่ เดี๋ยวรอดูคนนี้ใครดื้อบ้าง
ใช่
ป้าย้ายเพื่อนกับน้องมาดูด้วยโอ้ยดีเลยครับป้าย้ายทุกคนมาดูเลย
ใช่ครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
อืม พี่แม็กซ์ can I take น้องนัท
no
เนาะ
no
อืม
no
อ๋อ
no สปอยหน่อย
อ่า
อี พี นี้หวานกี่เปอร์เซ็นต์ดี
โอ้โหกี่เปอร์เซ็นต์ดีครับเฮีย
อ้าว
เราจะสรุป
มันมีหวานสุดกับเศร้าสุดเหมือนกันนะ
อื
เออ
ม
หวานสุดตอน
ก็เอ่อ
มีคนบอกอืม
มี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 ก็คือแบบมีมีเปอร์เซ็นต์ช่วงที่แบบพุ่งขึ้นไปสูงๆแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่มันพุ่งลงมาแบบดิ่งลงมาก็มีนะครับบอกเลยว่า
ตอนนั้น
อี พี นี้เป็นแบบว่าอย่างนี้เลย
คือสุดลงสุดอะ
สวิง
สวิง
ใช่ก็เลยต้องพกทั้งทิชชู่ทั้งเอ่อหมอนใช่ครับ
นะครับ ใช่ครับ
เลือกใช้อะ
เศร้ากี่เปอร์เซ็นต์ก็ก็จะมีเศร้าขึ้นมาเศร้าลงมาสลับกันนะครับผมไม่มีจะไม่ให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรจะมีอารมณ์แบบสลับเปลี่ยนกันไปนะ
ใช่ อืม อืม วันนี้จะได้เจอคุณเชนไหมทุกคนก็อย่างที่เห็นในตัวอย่างเลยได้เจอสิครับ
ใช
อื่ ม
ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนกัน
อืม
ตื่นเต้นเหมือนกัน อี พี นี้เราแบบตื่นเต้นมากนะเราก็อยากดูมากๆว่าจะเป็นยังไงนะครับผมยาดมต้องใช้ไหมต้องใช้ครับเปปเปอร์มินต์ครับ
ใช่ฮะ Peppermint Field
ใช่ครับอาบน้ำก็ต้องใช้มะลินะครับดื่มน้ำก็ต้องเย็นๆนะฮะ
ครับ ใช่ฮะครบปัจจัยสี่
ครับ
อืม
No spoiler you have to watch
Yes, you guys can't miss this series, okay?
Okay. The spoiler is you cannot miss this episode.
Mm. Yes, and in uh ten fifteen we going to play the train together in X app. Yep.
X app
Yeah, which is uh, Twitter.
เฮียสู้คุณเชนได้หรือเปล่าไม่ใช่คู่แข่งไม่ต้องสู้หรอกครับ
อืม อืมแต่เขาก็รวยเหมือนเฮียเลยนะครับ
ก็แล้วแต่
อ๋อเขามีลูกน้องเหมือนกันนะ
ก็แล้วแต่
โอเค
แล้วแต่คนเดียว
ครับ
ที่ชอบแกล้งน้องแกล้งตอนไหน
ใช่ ทุกทุกจังหวะที่แกล้งได้เลยครับ
ผมไปแกล้งตอนไหน
โอ้โหทุกคนดูตอนสามยัง
อี พี นี้จะตบจัดตัดตัดทำไม อี พี นี้จะตัดจบตกใจอะไรวะ
ตัดจบคา
อีพีนี้จะตัดจบคาใจหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่แน่ใจเพราะเขาไม่รู้เหมือนกันรอดูไปพร้อมกันนะครับ
ใจ ตื่นเต้นมากๆฮะตอนนี้
ใช่
อืม
แต่แต่แต่รู้ว่า อี พี นี้สนุกครับ
ใช่ครับ
เพราะจำได้จากที่ถ่ายมาเนี่ย
ใช
เป็นการถ่ายที่สนุกมากๆในระหว่างคิวที่ถ่าย
่
อี พี เนี้ย
ใช่ แล้วก็แบบเหมือนส่วนใหญ่ก็ซีนพวกนี้ก็จะเป็นซีนที่แบบเหมือนเราถ่ายทำกันช่วงเป็นแบบคิวกลางๆแล้วซึ่งแบบเราก็ปรับตัวเข้ากับตัวละครได้แล้วพอสมควรเลยครับ
ครับ นี่สนุกทุก อี พี ค่ะ
อืม
เลิศ
บริการบอดี้การ์ดหล่อมากอันใช่ครับเรื่องนี้คัดหน้าตาครับผมบริการ
ใช่ครับ ตุ่นแต้ว
ตุนเต้ว
ออกเสียงให้เหมือนด้วย
ตุนเต้วเหมือนกัน
ตุ่นแต้ว
ตุนเต้วมากเลย
ครับ
Hi from Colombia
ตุ่นแต้ว ฮัลโหล
Hello
พี่แม็กซ์ฮัลโหลฮัลโหลตัวเอง yeah อืม
อืม Oh so many interfans here.
Hi yes hello everyone
Yeah, say hi to Brazil fans.
yeah
Hello.
how many tissues do we need
Tons of tissue.
เราห้า โอ้โอ
Just kidding, just kidding.
้ no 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 not much not much อยู่ทีมทีมอ้นเดียวได้ไหมคะมาจากไหนครับเนี่ยไม่ได้ครับไม่ได้ครับถ้าอยากให้คุณอ้นมีงานทำต่อนะครับผมก็ไม่ได้นะครับเพราะเราจะไล่ออก
อืม <laughs>
พักงานด่วน
อืม โอ้โห
ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นเหมือนกันนะครับนี่กี่โมงแล้ว
อืม ตอนนี้สี่ทุ่มสิบสามแล
นะครับผม้
ว อีกสองนาที
สี่ทุ่มครึ่งนะครับสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
อืม
สี่ทุ่มครึ่งมาแล้วนะครับช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
ใช่ครับ แต่เราเริ่มเล่นเทรนกันตั้งแต่สี่ทุ่มสิบห้าเลย
ใช่ครับผม
ครับ
For those who is international fans it will be one hour after ใช่ไหม after the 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 จะพูดว่าไงดีวะหนึ่งชั่วโมงหลังจากจบ อี พี อ่ะ
เออ one one hour after the episode finish.
one hour after yes
Yes.
so you can watch it on the YouTube channel on Mandee channel yeah
Yes.
or iQIYI application
Yeah, so for Interfans, see you guys at eleven thirty p m. Thailand time.
yeah
Yes, in streaming platform both YouTube and iQIYI.
yes you cannot miss this episode it have a lot of emotion no emotion emotional scenes
Yes. Emotion. Yeah.
yes
If you miss it, I'm sure you will be like <laughs> wow, you will be sad that you miss it.
yes
Yes.
นะครับ อะไรกันคุณอ้นอะไรกันครับทุกคน
อืม พี่นัดยิ้มที่ทำใจละลายโอ้ย <laughs> ครับ
คุณอ้นไปแข่งนี้แล้วบินเอเชียนเกมแล้วว่า
ใช
อื่มคุณอ้นไปไหนนะ
เอเชียนเกม
เอเชียนเก
ไปแข่งเอเชียนเกมเหรอ
ม
ไปแข่งอะไรตีแบด
บินแหละ
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยตีแบตปะล่ะ
ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำก็ขอให้โชคดีนะครับ
เอาไงครับ
เอาเหรียญมาฝากประเทศไทยนะครับผม
ใช่ ส่งกำลังใจให้ตัวแทนประเทศไทยของเราครับ
ครับ
สู้ครับคุณอ้น
yes
อุ้ยคุณเอสสู้
คุณเอสครับ ใช่
คุณอ้น
จริงๆ ตอนตอนที่ถ่ายกันน่ะแม็กอะพี่อะ
ครับ
เรียกเอสอะเป็นอ้นอะเกือบทุกคิวเลย
บ่อย
วันนี้อ้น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 หรอจริงๆแล้ว S ครับ แต่ตอนแรกๆนะอ้นอ้นอ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ อืม เลขาคู่ใจไงเลขาคู่ใจ
ใช่ก็เลยแบบติดคำว่าอ้นไปเลยนะครับ ใช่ว่า
อืม
ไหน ตอนนี้กี่โมงแล้วสี่ทุ่มสิบห้านะทุกคน
สิบห้าแล้ว
เราสามารถเล่น hashtag NaughtyBabe อี
yes
พี สี่ ได้แล้วนะครับทุกคน
yes you guys can start to play the trend in Twitter now right now yes Ha- and our hashtag today is NaughtyBabe E P four
ใช่ Twitter yes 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 a lot of international fans
yes
hello everyone we wanna miss you we wanna meet you guys if we have a chance
Mm. Yes in the yeah we want we we want to meet you guys in person so much
yes
yes I want to
in every country
yes
yes
I want to meet you too in Vietnam. Yeah, we want to go to Vietnam also.
I want we want to go to every country
Mm. Yes. Can I have?
to see you guys
Yes.
yes don't leave us no we won't leave us we won't leave you guys
No. Can I? We want never. We never leave.
yes
Can Can I have Mac? Mm.
อืมอืม
Mm. Love you guys.
เออ yes
Love you.
ไหนใครตอนนี้นะครับทุกคนเข้าไปทวิตกันได้เลยนะ
ใช่
ใช่ครับ
ไหนมีคนไทยอยู่ไหมครับ คนไทยทักทายหน่อยเร็ว
ใช่ A lot of love and happiness from India. Thank you so much.
Yes.
From Mexico, from Brazil, from Vietnam, from China.
Mm. From everywhere in the world.
Yes.
Can you come to India? Yes, someday.
Uh, love you too. น่ารักขอบคุณครับ
Mm. Yes. But actually, like I have been to India once when I I was young.
Yes, from Indonesia too.
โอ
พี่เห็นหนู้ไหมเห็นครับ
เห็นครับ
Brazil yeah
Why are you so naughty babe? Yeah.
yes วันนี้เฮียอี้ดื้อไหมคะ ไม่ดื้อครับ เป็นคนว่าเราสอนง่ายนะครับ
อืม
From Korea yeah รักทั้งคู่นะเป็นใจเสมอขอบคุณนะครับ
โอ้ย
yeah
รักครับ
ขอบคุณครับทุกคน
Yeah.
Filipino fans
Mabuhay.
yeah
Hello po. Please watch Naughty Babe po.
โป
And please share Naughty Babe to your friends po.
yes
ทำไมอะที่มันต้องลงท้ายโป
Yeah.
จริง
ใช่ค่ะ
Can you say hello to Ukraine? Hello everyone. Hello to U
Ah, hello Ukraine.
Ukraine. Yes. วันนี้จะขมไหมคะ จะพูดว่าขมมันก็ไม่ขมนะ
อืม
จริงๆ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หวาน
ผมไม่สุด
มันมีทั้งหวานแล้วก็มีทั้งไม่หวาน มีมีหลากหลายอารมณ์ วันนี้ต้องดูจริงๆ วันนี้อธิบายไม่ถูก
อืม
แต่ว่าวันนี้จะมีแบบจะคลี่คลายปมใหม่ แล้วก็มีปมไอ้คลี่คลายปมเก่า แล้วก็จะมีปมใหม่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ก็เรื่องปวดหัวก็คือจะไม่ออกจากเรื่องนี้จากดื้อเฮียแน่นอน จะมีเรื่องให้ปวดหัวตลอด
ใช่
แต่น่าติดตามครับ ดูแล้วยิ้มดูแล้วชอบแน่นอนในวีนี้
จะมี จะมีเรื่องให้ทุกคนพูดถึงไปตลอดทั้งอาทิตย์แบบไม่ขาดเลย
ครับ ไม่ขาดเลยนะ
ใช่แต่เกินได้ไม่ไม่ไม่ห้าม
โอเค
โอเคครับ
ครับ
รีวิวโป you so cute โป
วันนี้จะต้องปลอบเฮียอี้ จริงๆ ไม่ต้องแค่วันนี้หรอกครับเฮียอี้ก็ต้องการการปลอบทุกวันนั่นแหละ
อืม ถ้าทำน้องเดียวร้องไห้ขอคืนนะคะอ่ะอ้าว อย่างนี้ต้องคืนแล้วหรือเปล่า
จริงๆ เราก็ต้องมีทั้งยิ้มทั้งร้องไห้ทั้งหัวเราะนะครับผมเราจะแบบ ไม่มีเศร้าเลยมันก็มันก็ไม่มันก็แปลกไง
เฮียชอบเล่นกับความรู้สึกเดียวเหรอครับ
ไม่ได้เล่นเฮียก็เป็นเหมือนกัน
โอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่แค่น้องเดียว
ใช่เฮียก็เป็นครับ
ครับผม
เถียงไม่ได้ครับ
อยากกินลาบเป็ดชอบมากเหมือนกันลาบเป็ดนะครับต้องเตรียมทิชชู่
<laughs> เออพี่แม็กพี่แม็กสั่งบ่อยนะรับเป็ดอะ
ใช่ลาบเป็ดอร่อย ต้องเตรียมทิชชู่กี่กล่องคะจริงๆใช้ไม่เยอะครับ ไม่กี่ไม่กี่แผ่นหรอก
ไอ
สิบสิบแผ่นอะ สิบแผ่น นะครับผม ก็ สวัสดีทุกคนนี่การเข้ามาด้วยสวัสดี่การ
นี สวัสดีครับพี่การ
ครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวเรา สี่ทุ่มยี่สิบแล้วนะครับผมอีกสิบนาที อี พี สี่ ของเราก็จะออนแล้วนะครับ
มาแล้ว
ก็ตอนนี้เราสามารถเล่นแฮชแท็กกันได้เลยนะครับผม
ใช่มา
ครับ
มาพูดคุยกันแบบบาน
ใช่
moment หรือว่าใครอยากดูซีนไหนบ้างก็พูดกันในแท็กได้เลยนะครับผม
ครับก็ รอดูด้วยเยอะไม่ไหวแล้ว รอดูเลยอีกสิบนาทีเท่านั้นก็จะออนแล้วนะครับ
ใช่ครับพี่กัน
ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์แล้วนะครับผมเราจะไปดูอี
อืม
พี หนึ่งพร้อมกันนะครับ กับทุกคนนะครับ
อืม
นี่น้องเดียวอย่าร้องไห้นะเดี๋ยวโดนทุบนะ ไม่ทำให้ใครร้องไห้หรอกครับ
ยกเว้นน้องเดียว
ใช่ฮะไม่ใช่
<laughs>
โอเค เดี๋ยวเราจะ ไปแล้วนะครับก็ยังไงอย่าลืมนะครับ
ได้ได้ครับ
เล่นแฮชแท็กของเรานะครับผม
ใช่
Naughty Babe อี พี สี่ นะครับ ก็กำลังจะออนแล้วนะครับสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ดูย้อนหลังนะครับผมในทาง YouTube ช่อง Mandee Channel ห้าทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวแม็กจะแปะลิงก์ไว้ให้เนอะใน Twitter Mac นะครับ
ครับ อืม
กับในอ่า ไอ จี Mac นะครับผมใน ไอ จี น้องนัทด้วย Twitter น้องนัทด้วยจะแปะ
ใช่
ลิงก์ดูย้อนหลังไว้ให้นะครับ ก็ดูพร้อมกันก่อนทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วดูย้อนหลังทาง
ครับ
YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับผมแล้วก็แอป iQIYI นะครับน้องนัท
ใช่ครับ
Translate
เอ่อฮะ
หืม
Okay, so uh, we we going to uh
Yes.
we going down for with the live now, and so so that you guys can pre- prepare for our for Naughty Babe episode four today, and we already started to play the trend in Twitter X. Uh, right now you guys can capture like the moments and share it in the hashtag now, and we can like ha- communicate like throughout all the day.
Yes
ลิงก์ลิงก์ด้วยลิงก์
and โอเคเอาไปเอาเอาลิงก์เอาลิงก์เอาลิงก์
Uh, ah, and we will also post the like the streaming link and like the U R L link for you guys to watch Naughty Babe Also.
In Twitter and Instagram.
Yes, we will post it so you guys can come to watch our story so that you guys can watch Naughty Babe.
Yes.
Yeah.
So see you guys next week.
Yes. เรามาทำแบบท่าแบบ
มา
น่ารักน่ารักสักสาม
จัดไป
Capture time capture
ท่าไหม ให้ capture time
Capture Time เราจะมาทำท่านั้นทำท่ากันนะครับ
and you guys share it in our hashtag นะครับ Naughty Babe E P four
โอเค
โอเค
หนึ่งสองสาม
อันนี้หนึ่งใช่ไหม
ท่าที่สอง
สองอืม
มีมูด้วย
ท่าที่สามท่าสุดท้าย เอาหวานหวานเอาแบบว่าเมื่อกี้เรากัดกันแล้ว
เอาวันเอาเอาไม่อ่ะ
เอาแบบที่ไม่กัดกันดีกว่า
แบบไม่ดื้อเหรอแบบไม่ดื้อเหรอ
อะไรดี ไม่ดื้อ อะไรดี อุ้ย
<laughs> แบบท่าเด็กดีแบบเป็นเด็กดีนั่งยิ้มเฉยๆไม่ไม่ดื้ออะไรครับไม่ไม่ไม่
โอเค ไปแล้วทุกคน
โอเค
บ๊ายบาย เจอกันในแฮชแท็กนะครับ
ได้ครับฝากดื้อเฮียพีสี่กับทุกคนด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
เจอกันนะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
กดไม่ถึงนะ ฝากกดหน่อย
อุ้ยปุ่มอยู่ไหนพี่แม็กหาไม่เจอ
นี่นี่นี่
โอ้ยอันนั้นหูผมแต่กะจี้ไปแล้วไปแล้วครับ
บ๊ายบาย